แต่ว่าสำหรับกลุ่มที่เป็นอย่าง JMART เนี่ยคือมันจะอยู่ในนิยามที่ว่าใช้ใน Ecosystem ของตัวเองอะค่ะ
ครับ
แต่ว่าน่าสนใจเป็นเรื่องใหม่ละกันที่เข้ามาก็คือ JGS ชัดเจน 3 ตัว J มาจาก JMART ค่ะ G คือกันกุล S ก็คือ SINGER แล้วก็สิ่งที่ SINGER จะทำเนี่ยก็คือ 1 เป็น JV กับตัวบริษัทเนี้ยเพราะฉะนั้นก็ได้กำไรจาก JV เข้ามาด้วยถูกไหมคะ
เกณฑ์กลต.ห้ามใช้คริปโต สินทรัพย์ดิจิทัลซื้อสินค้าโดยเริ่มต้นในวันที่ 1 เมษายนนี้นิดนึงนะครับตกลงกระทบอะไรกับกลุ่ม JMART ไหมเพราะเขามี JFinCoin ก่อนจะโยงไปถึง SINGER ครับคุณตั๊กครับ
เกณฑ์นี้เนี่ยต้องบอกว่าไม่ใช่เกณฑ์ใหม่เนาะเป็นสิ่งที่กลต.แบงก์ชาติเขาคุยกันมาแล้ว แล้วก็น่าจะคุยกันเป็นภาพเดิมมาตั้งแต่ช่วงประมาณมีนาแล้วอะค่ะต้นมีนาอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้ก็เป็นการประกาศชัดเจนแล้วก็เริ่มใช้
ครับ
effective เนี่ยคือ1เมษาทีนี้ถามว่าผลกระทบเนี่ยต่อกลุ่ม JMART หรือว่าจริงๆเป็น RS ด้วยก็ได้ตัว Popcoin อะค่ะที่เขาก็อาจจะมีการออกมาเหมือนกันเนาะสำหรับ JMART ก็เป็น JFinCoin ไม่ได้มีผลกระทบเพราะว่าเกณฑ์แบงก์ชาติที่ออกมาเนี่ย recap ให้ท่านผู้ชมฟังนิดนึงก็คือว่าไม่ให้ใช้ตัวพวกคริปโตเป็นสื่อกลางในการที่จะซื้อขายสินค้าใช่ไหมคะแต่ว่าสำหรับกลุ่มที่เป็นอย่าง JMART เนี่ยคือมันจะอยู่ในนิยามที่ว่าใช้ใน Ecosystem ของตัวเองอะค่ะคือแบบเขาไม่ได้ใช้เป็นลักษณะเหมือนแพร่หลายไม่ใช่แบบว่าคุณยุทธนาเดินเข้าตลาดจะซื้อหมูอย่างเงี้ยจ่ายด้วย JFinCoin 2เหรียญอะไรแบบนี้มันไม่ใช่เพราะฉะนั้นคือเขายังใช้อยู่ในกลุ่มของเขาเองอย่างเช่นอาจจะทำเป็นตัวโปรโมชั่นให้ซื้อสินค้าได้ที่ตัว JMART Mobile หรือว่าเป็นตัวการ JMT ก็ได้สามารถลูกค้าคนไหนที่มี JFinCoin เนี่ยจะเอามาใช้ในการแบบซื้อ asset ตัวแบบหนี้เสียพวกบ้านอะไรของเขาก็อาจจะซื้อได้ตรงนั้นนะคะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยกลุ่ม JMART ยังไม่ได้รับผลกระทบรวมถึงไอ้ตัวโปรเจกต์ใหม่ของเขาที่แบบอาจจะขยายใน Ecosystem ของเขาเองซึ่งเขาก็มี BTS นู่นนี่นั่นอะไรพวกนี้จริงๆยังใช้ได้เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้มีผลกระทบอะค่ะ
ครับ ครับเอาละครับขยับมาถึงลูกอีกคนหนึ่งของ JMART ก็คือ SINGER มาแล้วมาแล้วผมว่าคุณตั๊กไม่ทันมั้งครับตอนมีโฆษณา SINGER มาแล้วมาแล้วต้องตอบว่าไม่ทันใช่ไหมฮะ
ไม่ทันค่ะ ไม่ทันค่ะ
<laughs> มีมุมมองยังไงบ้าง มีมุมมองดีไหมต่อตัวของ SINGER ครับคุณตั๊กครับ
SINGER มองดีเหมือนกัน ก็ต้องบอกว่าคือนอกจาก JMT แล้วเนี่ย SINGER เป็นอีกตัวหนึ่งที่ชอบในขณะนี้ แล้วก็คิดว่าซื้อได้เลยไม่ต้องรอกลุ่มอื่น เมื่อกี้เราคุยกันมามันอาจจะเป็นลักษณะดีแต่รอละกัน แต่อันเนี้ยตักว่าซื้อได้เลยไม่ต้องรอ
อืม
คือต้องบอกว่าถ้าใครตาม
อืม
SINGER มาเนาะธุรกิจดั้งเดิมของเขาก็คือไอตัวเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็นลักษณะเงินผ่อนนะคะ
ครับ
อันนี้ก็ยังดีแล้วก็ทำได้ค่อนข้างดีต่อเนื่อง คือยังคงขายได้ มีการ add product ใหม่เข้ามา คืออย่าง SINGER เนี่ยภาพจำมันอาจจะเป็นจักรหรือว่าอะไรพวกนั้นเนาะ แต่ว่าหลังๆเนี่ยคือมันมีสินค้าอย่างเช่นแบบตู้แช่ตามต่างจังหวัดอะค่ะ ที่ถ้าเราเวลาเราไปร้านโชห่วยตามต่างจังหวัดอาจจะมีแบบเหมือนตู้แช่เนื้อ ตู้แช่ไอเบียร์วุ้นอะไรพวกนั้นน่ะ
อืม
SINGER ก็ขาย หรือว่าพวก Product ที่เป็นอย่างแอร์ SINGER ก็มีตู้เย็นทีวีอะไรแบบนี้คือของเขาจะค่อนข้างหลากหลาย แล้วก็ add เข้ามาใหม่ตลอด ล่าสุดนี่ก็มี Product ซึ่งตักมองว่าน่าสนใจ อันนี้ตักไม่รู้เบนเล่าไปหรือยัง ถ้าเล่าไปแล้วก็บอกได้นะคะ แต่ว่าขอเล่าหน่อยละกันก็คือที่เขาจัดตั้งบริษัท
อืม
JGS อะค่ะ
ยังครับยังเลย
JMart อ๋อยังเนาะ
เออครับ
แต่ว่าน่าสนใจเป็นเรื่องใหม่ละกันที่เข้ามาก็คือ JGS ชัดเจน 3 ตัว J มาจาก JMART ค่ะ G คือกันกุล S ก็คือ SINGER เขาจะตั้งธุรกิจร่วมกัน โดยที่ตัว JMART เนี่ยจริงๆจะถือหุ้นอยู่ประมาณสักเอาเลขกลมๆก็คือ 40% กันกุลน่าจะประมาณ 50 แล้วก็ SINGER ก็คือประมาณ 10% นะคะทำธุรกิจก็ที่ประกาศออกมาเนี่ยจะทำอยู่ประมาณสัก 4 อย่างก็1คือตัวธุรกิจ Solar Rooftop ซึ่งอันเนี้ยตักว่าค่อนข้างน่าสนใจ เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันว่าน่าสนใจยังไง 2 คือธุรกิจตัวกัญชง ซึ่งอันนี้จริงๆกันกุลเขาก็มีกัญชงอยู่แล้วเนาะแต่ว่าก็จะเอาเข้ามาในเชิงของตัว JV นี้ด้วยอะค่ะ 3 ก็อันนี้ก็เป็นธุรกิจอนาคตอีกเหมือนกันนั่นก็คือตัวพวก EV Charging Station นะคะ4คือเป็นธุรกิจอื่นๆอาจจะยังไม่ได้ระบุไว้ชัดเจนอาจจะเปิดทางไว้นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเกี่ยวกับพวกเอา JFIN หรืออะไรก็ตามเข้ามาใน Ecosystem เขาอีกอันนึงแต่ว่าอันนี้อาจจะต้องรอติดตามทีนี้ไอ้ตัวแรกเนี่ยตัว Solar Rooftop เปิดตัวมาแล้วอันนี้ถ้าใครสนใจลองติดต่อ SINGER ได้นะคะเขาเปิดตัวการขายแพ็กเกจ Solar Rooftop มาเรียบร้อยแล้วถามว่า
คุณตั๊กเป็นตัวแทนด้วยเหรอครับ
ไม่ได้เป็นตัวแทนแต่ว่าตักลองแบบดูแพ็กเกจแล้วก็คือถ้าใครคิดว่าเอ้ยไม่อยากจ่ายเงินก้อนเนี่ย SINGER มีบริการเงินผ่อนให้นะคะเผื่อใครสนใจ
ครับ แหม Solar Roof นะฮะ Solar Roof นะครับอันนี้คือน่าสนใจใช่ไหมคุณตั๊กบอกไม่ได้เป็นตัวแทนแต่เห็นแพ็กเกจมันน่าสนใจก็เลยมาบอกกัน
ใช่ ใช่ใช่
อา
ทีนี้สิ่งที่เอากลับมาที่หุ้นของเราแล้วกันเนาะถ้าเป็นมุมมองหุ้นเนี่ยที่มันน่าสนใจสำหรับตัวธุรกิจนี้ก็คือ1คือเทรนด์ Solar Rooftop เนี่ยถ้าเราสังเกตเอาย้อนกลับไปสัก
อืม
4-5 ปีก็คือว่า ราคาของไอตัวแผง panel อะค่ะที่มันไปติดตั้งบนหลังคาต่างๆเนี่ยมันค่อยๆลดลงมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยคือคนจะแบบสนใจในการที่จะซื้อตรงนี้มากขึ้นละกันและสิ่งที่
อืม ครับ
SINGER กันกุล JMART เขาพยายามจะทำเนี่ยก็คือทำให้ราคาแพ็กเกจมันค่อนข้างน่าสนใจอะค่ะคือถ้าซื้อเงินสดเนี่ยประมาณสัก 89,000 ได้เป็นที่ 1.8 กิโลวัตต์แล้วก็ถ้าถามว่า 1.8 กิโลวัตต์เนี่ยใช้อะไรได้บ้างก็แอร์2ตัวตู้แช่1 อันอะไรเงี้ยหรือว่าตู้แช่2แอร์1ก็คือเป็นแพ็กเกจที่เขาคิดมาแล้วแหละว่าเหมาะกับลูกค้าเขาแล้วก็สิ่งที่
อืม อืม
SINGER จะทำเนี่ยก็คือ1เป็น JV กับตัวบริษัทเนี้ยเพราะฉะนั้นก็ได้กำไรจาก JV เข้ามาด้วยถูกไหมคะแล้วทีนี้เนี่ยก็เป็นช่องทางการขายอีกอันนึงของ
ครับ
SINGER ละกันว่าเราอย่าลืมว่า SINGER เนี่ยฐานลูกค้าแน่นมากๆแล้วก็เขามีฐานลูกค้าที่เป็นร้านค้าโชห่วยเนี่ยซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายแรกที่เขาอยากจะขายอะค่ะอยู่สักประมาณ 4-5 หมื่นรายอยู่ในมือเพราะฉะนั้นเนี่ย แน่นอนมีฐานลูกค้าขายผ่าน Channel SINGER ภาพมันจะคล้ายๆกับการขายจากขายไอ้ตู้เย็นขายอะไรพวกนี้ก็คือว่า SINGER ได้ margin จากการขาย1
อืมๆ
step ละ 2
ครับ
ปล่อยกู้อีกเพราะฉะนั้นได้รายได้ดอกเบี้ยจากการปล่อยสินเชื่อ3ก็ได้กำไรจากตัว JV ที่ไปถือแต่อันนี้อาจจะไม่ได้เยอะเพราะเขาถืออยู่ประมาณ 10% เพราะฉะนั้นตักคิดว่าไอ้ตัวเนี้ยมันน่าจะเป็นตัวที่ช่วย
อืม
support กำไรในอนาคตแล้วก็ดูเป็นธุรกิจใหม่ที่มันมีอนาคตคือเปอร์เซ็นต์ contribution ต่อกำไรอาจจะยังไม่ได้สูงถึงขนาดโอ้โห
อืม
10-20% เนาะมันอาจจะเป็นเลขหลักหน่วยอยู่แต่ว่าตักคิดว่ามันแสดงถึง
ครับ
vision ของผู้บริหารนะคะว่าคือเข้าไปทำในธุรกิจที่มันมีโอกาสแล้วก็ สามารถสร้างรายได้สร้างกำไรที่มันเติบโตได้เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าตรงเนี้ยมันค่อนข้างน่าสนใจแล้วก็ถ้าถามว่าเอาละธุรกิจเดิมยังดีไหมก็ที่เกริ่นไปเมื่อกี้ว่าใช่ธุรกิจหลักก็คือตัวการขายเครื่องใช้ไฟฟ้าเงินผ่อนอันนี้ยังดีต่อเนื่องแน่นอน2ก็คือตัวธุรกิจจำนำทะเบียนแต่ว่า
ธุรกิจหลัก
SINGER เขาอาจจะไม่ได้จำนำทะเบียนเหมือนสวัสด์หรือว่า MTC เท่าไหร่เพราะว่าพอร์ตหลักเขาคือพวกรถบรรทุกเนาะอันนี้ยังเป็นเทรนด์ที่ค่อนข้างดีคือ
อืม
demand รถบรรทุกบ้านเราเนี่ยมันยังเติบโตต่อเนื่องเพราะฉะนั้นก็คนที่มีรถบรรทุกหรือว่าเป็นเจ้าของรถบรรทุกแล้วอยากใช้เงินเนี่ย SINGER ก็สามารถไปตอบโจทย์ตรงนั้นเขาได้ แล้วก็ตักอาจจะแชร์เป็นมุมอย่างนี้ว่าบางคนนะคะนักลงทุนมาถามอีกแล้วว่าคุณตั๊กต้องกลัวไหมว่ามีอย่างหลายๆบริษัทจะลงเข้ามาเล่นตัว เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็นเงินผ่อน หรือว่าเรียกว่า BNPL Buy Now Pay Later อะค่ะ นี่ตักต้องบอกว่าตักมองว่าจุดนี้ยังไม่ได้เป็นจุดที่น่ากังวลสำหรับ SINGER ในระยะ 1-2 ปีข้างหน้า เพราะว่าวิธีการของ SINGER คือต่างไปจากคนอื่นชัดเจน SINGER ใช้วิธีการเคาะประตูบ้านไปขายถึงบ้านถูกไหมคะ เขามีสาขามีเข้าไปถึงบ้านลูกค้าเลย
ครับ
ซึ่งคนอื่นเนี่ยถ้าจะขายเครื่องใช้ไฟฟ้าเงินผ่อนจะเป็นลักษณะว่าลูกค้าต้องเดินมาที่สาขา เพราะฉะนั้นอันเนี้ยจะเป็นจุดต่างให้
อืม
SINGER คืออย่างน้อยๆเนี่ยถ้าใครจะมา Copy หรือว่าเลียนแบบโมเดล SINGER ตักว่า 2 ปีขั้นต่ำเพื่อที่จะสามารถทำได้แบบที่เขาทำแล้วก็พอหลังจากนั้นสมมุตินะคะ
อืม ครับ
มีคนเข้ามา Copy โมเดลได้จริงๆ คือตักคิดว่าหลังจากนั้นผู้บริหารก็ ไปหามุ่งหาธุรกิจใหม่ที่มันเติบโตได้มา support และอย่าง solar rooftop อย่างนี้ก็จะเข้ามา
อืมอืม
อย่าง EV Charging Station อะไรอย่างเงี้ยก็จะเข้ามา
ครับ
เพราะฉะนั้นตักคิดว่าด้วยตัวธุรกิจเองที่มันโตได้ ผู้บริหารมี
ครับ
vision ที่ค่อนข้างดี พยายามหาธุรกิจใหม่ที่มีโอกาสมาเสริมทัพตลอดเนี่ย SINGER จึงเป็นหุ้นที่เราชอบอีกตัวหนึ่งเลยอะค่ะ
ครับ
แล้วก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ซื้อเลยไม่ต้องรอสำหรับตัวนี้
ครับ FSSIA โดยคุณตั๊กคุณยุวนาถสุวรรณอำไพ แนะนำซื้อ SINGER นะครับถ้าใช่เป้าพื้นฐานปลายปีให้ไว้เท่าไหร่ครับคุณตั๊กครับ
62 บาทค่ะ
62 บาทนะครับนะ
ใช่